ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีกับช่อง The papang ก็วันนี้นะแพงก็จะไปซื้อมาม่าเกาหลีมากินอีกแล้วเนาะไป เดี๋ยวเราไปดูกันเราเดินทางกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยให้ถึงยี่สิบไลค์นะทุกคนไปไปดูกันเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงเซเว่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เลือกกันเลยดีกว่าไปว่าเราจะซื้ออะไร ไปดูกันทุกคนกดไลค์ให้ถึงยี่สิบไลค์ก็ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเลือกมาม่ากันนะทุกคน ก็เอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่าเอา เราไปดูกันต่อว่าเราเลือกอะไร ได้ดี เอาอะไรดีนะ มาดูนะครับว่าพี่สาวเราซื้ออะไรไปบ้าง ไม่รู้จริงๆดีไป พอดีอะไรดีวะทักทายกล้องหน่อย เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะทุกคนโอเคมันก็จะมืดๆหน่อยไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปทำมาม่ากินกันเลยนะครับดูกันเลย โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้แพงก็มาถึงที่บ้านแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำการต้มมาม่ากันเลย นะคะแพงก็ได้ทำมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ได้ลวก ได้ใส่จานเสร็จที่เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปใส่ถุงอันนี้กันเลยทุกคนเดี๋ยวแพงก็จะทำการใส่ นี้ลงไป ลงไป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  โอเคตอนนี้แพงก็ได้ทำการนี่คลุก แล้วนะทุกคนก็วันนี้มีคนพิเศษมาด้วยก็คือ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว
ไปกินกันดีกว่าเราลองชิมคำแรก เดี๋ยวหัว ชิมคำแรกกันดีกว่าทุกคนลองดู ก็เห็นแล้วเนาะ กินกินแป๊บนึงกินโอ๊ย โอเคทุกคน กินให้กันดีไป
เดี๋ยวไปซื้อ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
กี่บาทไม่แพงหรอ
เผ็ดว่ะ เผ็ดมาก ทำเพื่อทุกคน เผ็ดจริง
เดี๋ยวยายไม่ผักกัน
เอาไป นะ ฝากไว้ด้วยนะทุกคนคลิปนี้ก็ ขอจบไปเท่านี้ก็คือแบบ เผ็ดมากเผ็ดจริงๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า